สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพิพิธนารักษ์ค่ะ คุณผู้ชมคะภารกิจหนึ่งที่สำคัญของกรมธนารักษ์คือการผลิตเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนออกใช้ในระบบเศรษฐกิจค่ะ โดยได้มีการปรับเปลี่ยนรูปลักษณะ ลวดลาย อัตราส่วนผสม รวมทั้งกรรมวิธีการผลิตเรื่อยมา เพื่อให้ได้ปริมาณการผลิตเหรียญกษาปณ์ที่เหมาะสมต่อความต้องการของประชาชน ตลอดจนมีขนาดน้ำหนักที่เหมาะสม สะดวกต่อการพกพา การใช้สอย และยากต่อการปลอมแปลงค่ะ โดยในปัจจุบันนะคะ เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนมีทั้งหมด เก้า ชนิดราคาด้วยกันค่ะ ได้แก่ เหรียญหนึ่งสตางค์ ห้า สตางค์ สิบ สตางค์ ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์ หนึ่ง บาท สอง บาท ห้า บาท และ สิบ บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เบียร์และรายการพิพิธนารักษ์ก็มีผลิตภัณฑ์เหรียญสวยๆเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ จะเก็บสะสมหรือมอบเป็นของขวัญให้กับคนพิเศษก็จบครบในผลิตภัณฑ์ชิ้นเดียว กับแผงเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ โดยภายในนะคะก็จะบรรจุเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนทั้ง เก้า ชนิดราคาในตลับอะคริลิกใสที่สามารถมองเห็นได้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเหรียญค่ะ มาพร้อมกับบรรจุภัณฑ์พิเศษที่ด้านหน้าเป็นภาพลายเส้นวัดวชิรธรรมสาธิตปั๊มฟอยล์เงิน และด้านหลังเป็นข้อมูลความรู้เกี่ยวกับวัดค่ะ ซึ่งวัดวชิรธรรมสาธิตเดิมชื่อว่าวัดทุ่งสาธิตค่ะ ตั้งอยู่ที่แขวงบางจาก เขตพระโขนง กรุงเทพมหานคร โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินยกช่อฟ้าพระอุโบสถ และยอดฉัตรพระเจดีย์จุฬามณีศรีลานา และเสด็จพระราชดำเนินผูกพัทธสีมาพระอุโบสถ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด พร้อมพระราชทานนามว่าวัดวชิรธรรมสาธิตค่ะ และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ ทรงรับอุปถัมภ์เมื่อวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า วัดวชิรธรรมสาธิต ได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวง ชั้นตรี ชนิดวรวิหารค่ะ สำหรับแผงเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ จำหน่ายอยู่ที่ราคา สามร้อย บาทค่ะ และหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็สามารถแวะมาเลือกชมและก็เลือกซื้อได้ที่หน่วยจำหน่ายของกรมธนารักษ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยจำหน่ายกรมธนารักษ์ถนนพระรามที่ หก หน่วยจำหน่ายพิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์ถนนจักรพงษ์หน่วยจำหน่ายพิพิธบางลำพูถนนพระสุเมรุ และทางช่องทางออนไลน์บนเว็บไซต์ e-catalog กรมธนารักษ์ค่ะ หรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเราได้ที่เบอร์โทรตามที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการพิพิธนารักษ์ของเราด้วยนะคะวันนี้เบียร์และรายการพิพิธนารักษ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ